สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาภูมิศาสตร์ กับคุณครู Takataen เองนะครับ ในหัวข้อ Geographic Information System หรือ GIS นั่นเองนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยหรือว่าไม่เคยได้ยินคำคำนี้มาก่อน ส่วนมากนักเรียนอาจจะเคยรู้จักเฉพาะ GPS นะครับย่อก็คือ GIS เป็นระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศที่ใช้ในการนำเข้า จัดเก็บ จัดเตรียม ดัดแปลงแก้ไข จัดการ และวิเคราะห์ข้อมูล รวมถึงการแสดงผลข้อมูลเชิงพื้นที่ตามโจทย์และวัตถุประสงค์ที่กำหนด GIS เป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพ เป็นส่วนช่วยในการตัดสินใจ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในด้านการบริหารจัดการพื้นที่เมือง พื้นที่อุตสาหกรรม พื้นที่การเกษตร และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยระบบภูมิศาสตร์สารสนเทศหรือ GIS นั้นมี 5 องค์ประกอบใหญ่ ๆ ได้แก่ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ข้อมูล ขั้นตอนการทำงาน และบุคลากร เรามาดูกันในส่วนขององค์ประกอบสำคัญแรกเลยนะครับ ก็คือ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือฮาร์ดแวร์ ใช้ในการนำเข้าข้อมูล เก็บรักษาข้อมูล ประมวลผล และแสดงผลของการทำงาน ซึ่งได้แก่เครื่องคอมพิวเตอร์ เซิร์ฟเวอร์ ระบบเครือข่าย รวมไปถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่น ดิจิไตเซอร์ สแกนเนอร์ เครื่องพิมพ์ เป็นต้น ต่อมาโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือซอฟต์แวร์ คือโปรแกรมที่ช่วยรวบรวมชุดคำสั่งสำหรับการทำงานด้าน GIS บนคอมพิวเตอร์ โดยโปรแกรมเหล่านี้จะประกอบไปด้วยฟังก์ชัน การทำงานและเครื่องมือที่จำเป็นต่างๆสำหรับการนำเข้าปรับแต่งข้อมูล จัดการระบบฐานข้อมูล เรียกคืนและวิเคราะห์ และจำลองภาพนั่นเองครับ ต่อไปอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญคือ Data หรือข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลในระบบของ GIS ทั้งแผนที่ ภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายทางอากาศ และตารางข้อมูลต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้ประกอบกับแผนที่ได้ รวมทั้งแผนที่และข้อมูลทั้งในระหว่างการประมวลผลและผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลนั่นเอง โดยมีระบบฐานข้อมูลหรือ Database System ที่เหมาะสมช่วยในการจัดเก็บและเรียกใช้ข้อมูลตามที่ต้องการ องค์ประกอบต่อมาเป็นขั้นตอนการทำงานหรือ Method คือกระบวนการทำงานและการบริหารจัดการระบบ GIS ตั้งแต่การวางแผน การได้มาซึ่งข้อมูล วิธีการเก็บรักษา และการเรียกใช้ข้อมูล ไปจนถึงขั้นตอนการวิเคราะห์ และการนำเสนอสำหรับแต่ละงาน โดยแต่ละงานและแต่ละองค์กรจะมีรูปแบบวิธีการที่เหมาะสมแตกต่างกันออกไป องค์ประกอบสุดท้ายของระบบ GIS คือ บุคลากรหรือ Peopleware เป็นผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับข้อ ระบบภูมิสารสนเทศ เช่น ผู้นำเข้าข้อมูล ผู้ดูแลฐานข้อมูล โปรแกรมเมอร์ นักวิเคราะห์ข้อมูล ผู้เชี่ยวชาญด้าน GIS ผู้บริหาร ซึ่งต้องใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ รวมไปถึงผู้ใช้งานทั่วไปที่ใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ได้ โดยทั่วไปโปรแกรม GIS จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ได้แก่ ข้อมูลแบบเวกเตอร์ คือข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในชุดของชุดพิกัด และความสัมพันธ์ระหว่างพิกัดต่างๆ ซึ่งยังแบ่งย่อยได้อีก 3 ประเภทได้แก่ จุด เส้น โพลีกอน โดยจุดคือชุดข้อมูลตำแหน่งของพิกัด ที่ไม่ได้มีการเชื่อมต่อระหว่างกัน เป็นตำแหน่งที่ตั้งของจุดเฉพาะแผนที่ เช่น พิกัดประตูโรงแรม เสาธง หอนาฬิกานั่นเองครับ ต่อมาเส้นเป็นชุดพิกัดที่เชื่อมโยงแบบทางเดียว มีจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดปลาย เช่น ถนน เส้นทางรถไฟ หรือลำคลองนั่นเอง และส่วนสุดท้ายคือโพลีกอน เป็นชุดพิกัดที่มีการเชื่อมโยงแบบแนววนรอบ มีจุดเริ่มต้นและจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน ชุดพิกัดจึงมีลักษณะเป็นรูปปิดหนึ่งรูป เช่น พื้นที่แปลงเกษตร พื้นที่ป่าไม้ พื้นที่เมือง หรือพื้นที่จังหวัดนั่นเองครับ ข้อมูลประเภทต่อมาเป็นข้อมูลแบบ raster คือข้อมูลที่มีลักษณะเป็นรูปภาพจากการถ่าย เช่น การสแกน และมีการจัดเก็บข้อมูลในตารางสี่เหลี่ยม โดยแต่ละช่องของตารางย่อยเรียกว่าพิกเซล ทำหน้าที่เก็บข้อมูลตัวเลขที่สัมพันธ์กับตำแหน่งนั้นๆ เช่น ค่าความสว่างของสีต่างๆ ค่าความสูง หรือค่าอุณหภูมิของกล้องอินฟราเรด การนำเข้าข้อมูลแบบ raster มาใช้ในระบบ GIS จะต้องมีการกำหนดพิกัดให้กับรูป ด้วยการกำหนดพิกัดภูมิศาสตร์หลักไว้ที่พิกเซลแรก และกำหนดขนาดมาตราส่วนของพิกัดที่เทียบเท่ากับพื้นที่จริงก่อน จึงจะสามารถระบุพิกัดของพิกเซลอื่นๆได้ ซึ่งความละเอียดของข้อมูลแบบ raster นั้นขึ้นอยู่กับขนาดของพิกเซล อย่างไรก็ตาม หากทำการซูมภาพจนถึงระดับพิกเซลจะเห็นภาพประกอบด้วยช่องสี่เหลี่ยมจำนวนมาก ข้อมูลประเภทสุดท้ายคือ ตารางข้อมูลหรือ Data Block เป็นข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในรูปแบบตารางหรือฐานข้อมูล เช่น ตารางข้อมูลประชากร ตารางปริมาณน้ำฝน โดยมีการระบุพิกัดสถานที่ของข้อมูลนั้น ซึ่งสามารถนำเข้าสู่ระบบ GIS เพื่อแสดงร่วมกับข้อมูลเชิงพื้นที่อื่น ๆ ที่มีอยู่ก่อนหน้า หรือสามารถนำมาวิเคราะห์ด้วยระบบ GIS ได้ ตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับ กับข้อมูลเบื้องต้นของระบบ GIS ต่อมาเราจะมาทำข้อสอบกันเลยนะครับ ในส่วนข้อสอบเนี่ยจะเป็นข้อสอบระดับเพชรยอดมงกุฎภูมิศาสตร์ระดับมัธยมต้น คำถามมีอยู่ว่าวิธีการใดต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ GIS วิเคราะห์ตัวเลือกหัวข้อที่ 1 การขายสินค้าทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เป็นเรื่องของ e-commerce หรือ การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเชิงพื้นที่หรือแผนที่เลย ข้อที่ 2 การใช้คอมพิวเตอร์ทำกราฟิกแสดงการส่งออกสินค้า แค่ทำกราฟิกแสดงข้อมูลเศรษฐกิจ ไม่มีข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ข้อที่ 3 การรับฟังข่าวการพยากรณ์อากาศทางวิทยุ แค่รับฟังข้อมูลเนี่ยไม่มีการวิเคราะห์นะครับ เรามาดูข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 การใช้แผนที่สำรวจเส้นทางคมนาคมภายในกรุงเทพมหานคร ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ เพราะเป็นการใช้ข้อมูลแผนที่บวกกับการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ ซึ่งคือหัวใจสำคัญของระบบ GIS นั่นเอง เพราะว่าสามารถใช้ดูเส้นทางการจราจร การวางผังเมือง หรือการวิเคราะห์พื้นที่ต่างๆ ได้ สรุปสั้นๆเลยนะครับ ข้อมูล GIS เนี่ยเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลแผนที่บวกกับการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 4 การใช้แผนที่สำรวจเส้นทางคมนาคมภายในกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ และสำหรับวันนี้คุณครู Takataen ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ